แล้วความดันขึ้นนะคะ เส้นเลือดฝอยแตกดิฉันก็เคยเป็นส่วนมากดิฉันที่เป็นเป็นเพราะแบบบางทีมันคันแล้วมันขยี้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 แตก <laughs> ดูไม่จืดหายไวๆนะคะเออสำหรับดิฉันตอนนั้นใช้วิธีไหนอะก็คือจริงส่วนหนึ่งคือการดื่มน้ำเยอะๆมันก็ช่วยได้นะคะ อ้าวหัวนกพื้น <laughs> ตายแล้ว อยู่ๆวูบไปหรือยังไงต้องระวังนะคะต้องระวังคุณสุดารัตน์สวัสดีค่ะวัยพวกเราวัยวัยขนาดนี้แล้ว <laughs> ค่ะเอออ่ะมา ในในเรื่องของเอ่อกกอกดงดอกในเรื่องของการ ฎีกานี่นะคะอย่างที่ ได้ได้พูดไปก็คือว่าถามว่าโอกาสเนี่ยเอ่อมีไหม เราจะบอกว่าโอกาสเขาเป็นศูนย์ไม่ได้หรอกค่ะ แต่บอกเลยว่าโอกาสเขาจะมีมากขึ้น ถ้าเขายึดตามศาลชั้นต้นคือโอกาสที่จะได้รับการลดหย่อนโทษ จะมีมากขึ้นถ้าเขา ฎีกาไปในแนวที่ดิฉันเคยพูดกราบนมัสการหลวงน้องนทีพงศ์ค่ะหาจังหวะจะเข้าอยู่นานใช่ไหม <laughs> เห็นเห็นเขากำลังโวยวายเรื่องวัดเรื่องพระกัน <laughs> หลวงน้องบอกว่าใจเย็นๆเดี๋ยวเพิ่งเข้าไปเดี๋ยวโยมป้าเล่นอาตมา <laughs> ถ้าเขาฎีกาแล้ว อย่าไปฝันว่าเขาจะหลุดหมดนะคะเอาฎีกาแค่ให้ว่านี่ติดไปแล้วสี่เดือนนะคะ ถ้าได้ติดคุก ทั้งหมดไม่ถึงสิบปีมันติดไม่นานนะคะ ถ้ายอมรับความจริงตรงนั้น แล้วยึดฎีกาเอาตามชั้นต้นคือรับสารภาพตามชั้นต้นแล้วก็มีอะไรทุกอย่างประกอบเพื่อที่จะ ลดโทษลงมาจากชั้นต้นที่เต็มคาราเบลยี่สิบปีอาจจะได้ลดลงมาหลายอย่าง แล้วก็เหลือสักแค่สิบห้าปีติดจริงจะไม่เท่าไหร่ ทำคุณงามความดีเดี๋ยวก็ได้ออกมาโทษประหารหรือโทษจำคุกตลอดชีวิตได้ดิฉันพูดอย่างนี้เสมอแล้วการที่พวกเขาพยายามจะบอกว่า ทีมเนี้ย ฝีมือดีมากรับรองคือสู้แบบ อย่างตรงไปตรงมาการสู้อย่างตรงไปตรงมานั้นต้องต้องหมายสำหรับดิฉันหมายถึงว่าเขายอมรับว่าเขาไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเวลาเกิดเหตุได้ เขายอมรับว่าไม่ได้มีมือการวางนิติวิทยาศาสตร์ไว้เพื่อที่จะปลดล็อก มีดพกอันนั้น เพราะฉะนั้นต้อง ยอมรับว่ามันเป็น ความประมาทมันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแล้วเขาประมาทเองเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะเอาไปทิ้งให้เสียชีวิต ถ้าเขาสู้ฎีกาแนวนี้โอกาสที่เขาจะได้แต้ม มีอยู่เยอะนะคะ พอจะมีอยู่เยอะเพราะว่าสำนวนของเอ่อชั้นต้นเนี่ย เขาเรียกว่าอปุเย่สำนวนของชั้นต้นเนี่ยพิงตรงนี้เอาไว้ ว่าตัวจำเลยเนี่ยไม่ได้มีเจตนาฆ่าโดยเล็งเห็นผลแต่น่าจะเป็นความเฟื่อฟะความประมาทความตามพฤติกรรมนิสัยที่ไม่ยอมรับอะไรอย่างนี้ก็เลยทำให้เกิดการปกปิด เข้าใจว่าตายเลยอยากจะซ่อนศพเท่านั้นเองแต่จริงๆแล้วยังไม่ได้เป็นศพมาเป็นศพที่หลังจากการซ่อนมันก็คือการประมาท โอกาสเข้าตรงนี้สูงมากแต่ถ้า เขายื่นไปแล้วดิฉันพูดได้ถ้าเขาไม่ได้เขียนตามนี้นะคะ ดิฉันบอกได้เลยว่าจบค่ะจบเห่ ใช่ สู้ขาดเจตนา นั่นก็คือว่าต้องเอาไปอิงตามชั้นต้น จะไปสู้แบบว่าคือกูสู้กูจะเอาชนะกูจะเอายกเนี่ย ไม่มีทางเลยค่ะ เพราะคุณปลดล็อกอะไรไม่ได้เลย แต่ถ้าสู้ว่าไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าโดยเล็งเห็นผล คือไอ้การเอาไปทิ้งไว้เนี่ย มันคือการฆ่าโดยเจตนาแล้วเล็งเห็นผลว่าเด็กอยู่ในภาวะอ่อนแรงเอาไปทิ้ง ยังไงเด็กก็ต้องตาย แต่ของชั้นต้นเนี่ยลงเอาไว้ในลักษณะที่ว่าเจ้าตัวเนี่ยคิดว่าเด็กเนี่ยเสียชีวิตแล้ว เลยเอาไปทิ้ง ใจเขาคิดว่าเขาซ่อนศพ ใจเขา เขาคิดว่าซ่อนศพ เพราะฉะนั้นเนี่ยในตอนต้นมันโดน ยี่สิบ ปี โดนแค่ข้อหาอะไรคะ มีพรากกับมีประมาท ยี่สิบ ปีนะคะ กระทำต่อศพมันไม่มี เพราะตอนที่เขากระทำยังไม่เป็นศพ ดิฉันเคยอธิบายไว้ว่าทำไมเขาไม่โดนกระทำต่อศพ อีเถิกน่ะหลุดเพราะอย่างนู้นอย่างนี้ แต่ทำไมไอ้พวยไม่โดนไปด้วย เพราะว่าถ้ามองว่าเขาเข้าใจผิดคิดว่าเป็นศพ เอาขึ้นไปทิ้งไว้เด็กแค่อ่อนเปรี้ยเพลียแรงแล้ว สัญญาณชีพต่ำ เขาประมาทเขาไม่ได้เช็ค คิดว่าเป็นศพ แล้วก็เลยตัดผมทำพิธีอะไรเพื่อที่จะให้ตัวเอง เอ่อ ด้วยความกลัวเรื่องสะกดวิญญาณอะไรทำนองนี้นะคะ เขาไม่โดนข้อหากระทำต่อศพ เพราะตอนนั้นศาลมองว่าตอนนั้น ตอนที่เขาตัดผมไม่ใช่ศพ ไม่ใช่ศพ ยังมีชีวิตอยู่ เขาถึงโดนแค่ ยี่สิบ ปี แทนที่จะเป็น ยี่สิบเอ็ด ข้อหากระทำต่อศพจะหนึ่งปีหรือสองปีฉันไม่แน่ใจ เขาโดนแค่ ยี่สิบ ปี คือโดนเต็มคาราเบลสองข้อหา พรากกับประมาท แต่กระทำต่อศพไม่มี เพราะฉะนั้นถ้าเขาพยายามที่จะเบสมาตามชั้นต้นนะ ว่าไม่ได้มีเจตนา แล้ว ร้อยเรียงให้เห็นว่าการที่ตัดผมศพนั้นไม่ได้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงแต่เป็นการกระทำที่ จริงๆแล้วก็คือว่าฮักหลานหลายแต่ ลุงเขยพลาดไปแล้วก็ขอส่งวิญญาณเจ้าปลดปล่อยวิญญาณเจ้าเขาสามารถที่จะเขียนพวกนี้ได้แต่ได้เขียนหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ มันอาจจะเป็นอย่างที่ดิฉันพูดก็ได้นะคะพอรู้ว่าส่งแล้วสีหน้าของอีเถิกเหมือนไม่ดีคือเหมือนกับต้องยอมรับว่ายังไงผัวต้องติดคุกแน่ๆเพราะถ้าไปรับสารภาพอะไรตรงนี้จะยกฟ้องเลยมันคงไม่มีหรอกต้องติดคุกแน่ๆเขาถึงมีความดูมีความเศร้าสร้อยแต่ก็มีความหวังตรงที่ว่าจะติดคุกน้อยลงเดี๋ยวถึงเวลาเราคงได้รู้นะคะว่าจะเป็นอีกครั้งหนึ่งไหมที่ดิฉันเดาถูกต้องหรือมองไว้ถูกต้องไม่ต้องดูเรื่องอะไรดูเรื่อง ทองสองก้อน ทองของที่บิ๊กโจ๊กเอาไปให้ปปชดิฉันพูดไปว่ามีชื่อคุณกุ๊บออกมาเดี๋ยวจะต้องมีการบอกว่าไอ้ทองอันนั้นที่ว่าเป็นของคุณกุ๊บจะเป็นทองที่มันเกี่ยวเนื่องกับครูหนิง เป็นทองที่เกี่ยวเนื่องกับครูหนิงกรณีที่ครูหนิงไปแจ้งความจับมีหมายจับแปลกนะคะครูหนิงเข้าไปแจ้งความ ไปแจ้งความปุ๊บหมายจับแม่งออกไวชิบหาย <laughs> เฮ้ยยังไงเขาก็เบียร์บิ๊กโจ๊กนะหมายจับแม่งออกโคตรไวเลยอะ คืองงมากอะ มันเหมือนกับว่ามีการเซตเรื่องนี้เอาไว้นะคะ แล้วคุณกุ๊บก็จัดแจงอะไรทั้งหมดกลายเป็นเรื่องนี้ยกไปแต่เหมือนกับมันมีการเซตเรื่องนี้เอาไว้ แล้วพอมามีเรื่องทองเนี่ยนะคะ ก็มีการพูดว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยบอกว่าเอาทองคืนมาไวๆก็ดีจะได้เอาไปคืนกุ๊บทองของกุ๊บเขาดิฉันเลยบอกว่าเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเรื่องคุณหนิงมันต้องออกมาแล้วก็เป็นจริงค่ะคุณหนิงก็ออกมาบอกว่าไอ้ทองสองแท่งนั่นนะอุ้ยเหมือนของกูเลย <laughs> ยังไม่เข็ดทีนี้ยังไม่เข็ด <laughs> ใช่ไหมคุณจิตติมา ดูสีหน้าเขาไม่ไม่สดชื่น ตั้งแต่เรื่องที่เอ่อ ยื่นฎีกาแล้วเนี่ย เพิ่งจะมีครั้งล่าสุด ที่ดูเขาเขาสดชื่นมากไปเยี่ยมผัว แล้วก็ มีเอ่อมีมาเล่าเรื่องแล้วก็ดูสดชื่นดูเป็นธรรมชาติ แล้วฟังดูแล้วว่ามันคงเป็นเรื่องเป็นเรื่องจริง ไม่มีการตกแต่ง เพิ่งเป็นครั้งแรกที่ดิฉันเห็นเขา ดูสบายใจแล้วก็ดูไร้ความกังวล เห็นแล้วเราก็คือต้องต้องต้องบอกว่าในส่วนก็มีความรู้สึกสงสาร <laughs> ไม่รู้ไปสงสารมันทำไมมันก็ด่ากูทุกรอบ <laughs> มันมีความสงสารอยู่เหมือนกัน นะคะแต่เออพอเห็นเข้าไปแล้วเขาดูมีความสุขดีดิฉันก็เลยไม่ได้ไม่ได้พูดอะไรมากเพราะว่าเออมันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นมีความสุขทำใจได้ก็ดีชีวิตก็ต้องดิ้นต่อไปอย่าลืมเธอยังมีลูกอีกสองคนที่ต้องกินต้องใช้ต้องหานะถ้าคดีนี้มันจบไปคนที่จะลำบากสุดอาจจะเป็นเธอก็ได้เพราะสามีก็ไม่ได้มาช่วยอะไรยังไงนะคะแต่มันมันเล็งเห็นว่าเหมือนกับทำใจแล้วหรือว่ายังไงผัวต้องอยู่ในนั้นอย่างน้อยสักประมาณ ห้าหก ปีอะไรทำนองนี้แล้วค่อยว่ากันว่าฎีกาออกมาเป็นยังไงแต่เหมือนกับจะทำใจแล้วว่าฎีกาไม่ได้เป็นการฎีกาเพื่อที่จะให้หลุดให้ขาดเพราะมันเป็นไปไม่ได้แต่ฎีกาเพื่อที่จะให้โทษลดลง แต่ก็อย่าลืมนะคะว่าฝั่งโจทก์เขา ฎีกาเอาหนักอยู่เหมือนกัน ก็ต้องไปลุ้นกันละค่ะ ว่าต่างคนต่างจะแก้กันยังไง แต่ดิฉันว่าเอ่อทางโจทก์เนี่ยแก้เรื่องประมาทเนี่ยได้ดีเรื่องสัญญาณชีพเห็นไหมคะ เอาเรื่องสัญญาณชีพมาแก้ มันชัดเจนอยู่แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้และเจ้าตัวก็คือ ปากหมาด้วยไปอวดโอเป็นโอ้โหเนี่ยไอ้ไอ้ที่การ ทนายทีมชั้นต้นทำพลาดเยอะ ทำพลาดเยอะมาก การไปแก้คือถ้าโจทก์จะสงสัยว่าไอ้พฤติกรรมอะไรร้องห่มร้องไห้แล้วนะไม่ต้องไปแก้เลยค่ะ เป็นความสงสัยของเขาเขามีสิทธิ์แต่นี่ไปแก้ว่าไอ้พฤติกรรมที่แสดงที่นู่นที่นี่เป็นเพราะว่าเขาเป็นรปภตัวฉกาจฝึกมาเขาแบบเข้าสายเลือดพฤติกรรมก็เลยออกมาเหมือนกับตอนที่ตัวเองเป็นรปภฝึกการช่วยชีวิตฝึกนู่นฝึกนี่มาแต่เวลาอุ้มหลานไปเนี่ยมึงไม่รู้เลยเหรอนะมึงฝึกมาฉกาจขนาดนั้นไม่รู้สึกเลยเหรอว่าเนี่ย ยังมีชีวิตอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะในสิ่งต่างๆที่เขาเอาออกมาแก้เอาออกมาสู้เนี่ยมันมัดตัวเองไว้ได้ทุกอย่าง บอกเลยว่าทีมแรกทำพลาดมากไอ้ขาหมูบอกใครที่ทำร้ายลุงจิตหงุดหงูจะไม่เอาไว้กูว่าป่านนี้สุรชัยชินชัยไข่หดแล้วไอ้ชิบหายกูทำไปพวยเจอไปยี่สิบหกปี <laughs> ไอ้จิตหงุดหงูมันจะเล่นกูไหม <laughs> ไอ้จิตหงุดหงูเนาะไอ้นี่ก็โอ้โห ฟาดงวงฟาดงาอันธพาลมึงเล่นใครไม่เล่นมึงเล่นพ่อพวยของมึงเองไอ้คนที่โดนกรรมมากที่สุดคือกลายเป็นไอ้พวยนั่นแหละตอนเนี้ย